สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ยายหลานสายกินก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวไก่
มาเดแล้ว เย่หลาน
ก๋วยเตี๋ยวไก่ยายหลานสายกิน เห็นหน้าต้องได้กิน เห็นหน้ากันก็ต้องได้กินเลยนะคะ อุ้ยเนื้อไก่ยั่วๆค่ะ มีเลือดไก่ด้วยวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมคะ
วันนี้กินอะไรอ่ะ
ค่ะ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวไก่กันนะคะ ที่ตลาดต้นตาลค่ะ เอาไหนคีบเส้นสิลูก น้องแยม เส้นอะไรคะ อันนี้เส้นอะไร เส้นเล็กค่ะ ใช่ไหม
เส้นมันไม่ได้เล็กนะ เส้นมันใหญ่
เขาเรียกว่าเส้นเล็กค่ะ ค่ะ
ลูกค้ามาสอบ อ้าเลยครับ
ค่ะละค่ะยายหลานสายกินก็จะมาทำการกินชิมนะคะ หนูหนูอย่าเพิ่งเล่น
ชิม อย่าเพิ่งเล่น <laughs> หนูติดเล่นค่ะ
จัดเลย ค่ะ จัดจัดจัดเร็วๆโอ้ยยังอันดับแรกต้องซดน้ำดูก่อนนะคะน้ำซุปแซ่บไหมคะ
สนาม
อืม รสชาติของเด็กๆเลยค่ะ
<laughs> เด็กๆไม่ใส่พริก
เพราะยายกินกับหลาน กินเผ็ดไม่ได้ค่ะอืม
หลานไม่กินเผ็ด
ซื้อมา
แต่ถ้าที่ร้านเขาใส่เผ็ดได้นะคะ แล้วแต่น้ำส้มพริกป่น
<laughs> มี มีอยู่หน้าร้าน
มีอยู่หน้าร้านนะคะ ในตลาดต้นตาลมาหาชิมนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
อืมเต็มปาก
เพราะว่า
อืม
<laughs> เส้น
อร่อยไหมคะ
หนูกินทุกวัน
ข้าวหนูชอบ หนูสดน้ำ
<laughs> อืม
อืมแซ่บ มีเลือด อ่าหนูจะกินเลือด จัดไป
ที่จริงแล้ว
เข้ามาใกล้ๆหน่อย
ตอนเด็กๆเรียกว่าตับนะ
เหรอ
แต่ว่า
เพราะว่าหนูเข้าใจว่ามันเป็นตับเหรอลูก
ใช่
อืม อืม อ้าว
อืม
อืม
ร้อน ร้อน
เฮ้ยหนูก็เป่าหน่อยสิคะ
ร้อนดาดปากกันทีเดียว
เออ มันก็ดาดหนูตัวดาดจวดเลยใช่ไหม อืม กินเนื้อไก่ยั่วๆนะคะ เนื้อไก่ยั่วๆค่ะยืบ ยืบ
ว้า
อื
ไก่อบอัน
ม ไก่เป็นไก่เลยค่ะ
เอาไก่มันก็เป็นไก่อยู่แล้ว <laughs> ถ้าเป็นไก่ไก่เป็นหมูก็ไม่ใช่
ไก่เป็นไก่เลยค่ะ อืม เนื้อไก่ได้รสชาติไก่เลยค่ะ กินไก่มาก เดี๋ยวก็จะกระตากกระตากแล้วค่ะนะคะ
เสียงย่อยเหมือนแล้วเนี่ยว่าย่อยเกิดเป็นไก่
เออ
ใช่ ฮ่าฮ่าฮ่า ยายหลานสายหาทั้งกินทั้งหาเลย
ไม่กินนะ
อืม อือหือเสียงรถว่าน่ะ อะไรจะแซ่บฟินมันนะ
ไม่กินเส้นเลยเหรอย่อยจะกินแต่น้ำเลยเหรอ
หรอ <laughs> กินไปก็หยอกกันไปนะคะ
พี่ชายตะเกียบไม่มา
ใช่ไหม อืม อืม สายลูกคุณพุ่งเลย อื้อหือ
โอ้
โล
นั่นเหรอ หัวก็ยุ่งพอหัวเลยนะคะ
อือฮึ
<laughs> วันนี้หัวยุ่งไปหมดเลยนะคะ การบ้านสุมหัวค่ะ
อืม
เล็บ มันเหลือแค่
ทำไมไม่ติดให้มันหมด <chuckles>
ก็ ก็ดูสิมันงอแล้วเนี่ย
อืม
ใช้ไม่ได้ถึงปีเลย
เออ โอ้ย อื
ถึงอะ
ม อืม
ดูดู ถ้าสมมติ
ช้อนทั้งตะเกียบ โอ้โห เยอะขนาดเลย
ถ้าสมมติคนปากใหญ่ก็จะกินประมาณคำนี้แหละ
เอาลองจัดเลยค่ะ
<chuckles>
เป่าด้วยนะคะ ค่ะ เป่าด้วยค่ะ อ่า เวอร์วังอลังการ ใครเป็นเอาเป็นเมียนี่ ก็เป็นลูกเป็นเมียนี่ เสร็จเลยค่ะ เลี้ยงไม่ไหว <laughs> เลี้ยงไม่ไหว เป่าก่อน ควันออกห่วยห่วยปะนั่นน่ะ
<laughs>
อืม ควันออกห่วยห่วยปะนั่นน่ะ ฟาด คำนั้นก็ตาเหลือกอะค่ะ ตานี้เท่าไหร่ทะลักออกมาหมดค่ะ
เออ
<laughs>
แค่นี้ก็ร้อนแล้ว
<laughs> ก็มันอร่อยอะ อร่อยจนอยากกินคำใหญ่เลย โอ้ย กินไก่หน่อยเถอะ
เออ กินไก่
เออ
ให้มัน
ไก่หน่อยเถอะเว้ย โอ้ ดูแต่หลานกินอยู่นี่แหละ อืม ดูนี่เส้นยั่วๆ ชนกันกลับไป อืม
อือ
เนี่ย
อือฮึ อือฮึ ป๊าด คำใหญ่ โอ้โฮ
อืม คำใหญ่เสียงดัง
อือฮึ
อืม กินเหี้ยอีกด้วย
อือ กินเหี่ย <chuckles> กิน ไม่ใช่เหี่ยนะ กินเหี่ย <chuckles>
กินเหี้ยอีกด้วย อ๋อ อืม แยมเตี้ย อร่อยอร่อย กินมานั่ง อืม อืม เอาละ
ต้องปิด
กินมากกว่านี้ เดี๋ยวเรากินหมูหมามไม่ได้ เราต้อง
เพิ่มใส่
เราต้องขอลาคลิปไปก่อน
เพิ่งใส่ถ้าจะขึ้นเอง
โอ้ย <laughs> แล้วจะทันไหมเนี่ย <laughs>
มันจะไม่ใส่
อืม แล้วจะทันไหมเนี่ย
นี่นะคะ
กินคำโป่มเหรอคะ โอ้ กินผักด้วย โอ้ เด็กสมัยใหม่ค่ะ กินผักด้วยนะคะ ไม่ใช่ผักกรอบๆนะคะ
ไป เดี๋ยวเราก็ไปกินกันก่อน
อืม
แล้วก็ลา
ตอนนี้ได้แล้วค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรอร่อยๆตามเราไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามกิน
<laughs> พูดก่อนนะ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวกินก่อน
ย
พูดก่อนเลย
อืม กำลังอร่อย ขัดจังหวะเด็กหมดแล้ว
ขัดจังหวะเด็ก <chuckles>
อืมบ๊ายบายแล้วแล้วแล้ว
บ๊ายบาย
คลิปนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อี พี หน้าตามเราใหม่นะคะ
อย่าลืม อย่าลืมกดไลก์กดแชร์
อย่าลืมอะไรนะ
อือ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 
อืม ดูอาหารเต็มปากก็พูดไม่ได้ค่ะ
<chuckles>
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ
แต่ได้เหรอ
อืม ไปด้วยกันได้ไง ยายกับหลาน
<chuckles>
บ๊ายบาย